ตอนนี้จะมีคำศัพท์คำหนึ่งที่พูดกันอยู่เสมอก็คือคำว่า disruption นะครับก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะครับ สวัสดีครับ ผมเกียรติวิทย์สิทธิสุนทรวงศ์นะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Leo Global Logistics นะครับแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานกิตติมศักดิ์ของสมาคมผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ หรือที่รู้จักกันในนามของสมาคมทิฟฟ้าครับ ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งไปคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์มานะครับผมก็บอกว่าประเทศไทยควรจะใช้ธุรกิจโลจิสติกเนี่ยในการสร้างรายได้เข้าประเทศนะครับเพราะว่ามันเป็นธุรกิจ หลักที่อย่างประเทศสิงคโปร์ UAE มาเลเซียเขาก็ตั้งเป้าในการสร้างรายได้ให้เข้าประเทศเหมือนกับธุรกิจท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญ ในการดำเนินธุรกิจต่อไปก็คือว่าทุกธุรกิจต้องพยายามบริหาร พอร์ตของลูกค้าของตัวเองให้มีความหลากหลายมากขึ้นอย่าไปจับหรือพึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะพยายามกระจายความเสี่ยงหากลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันหาทุกธุรกิจที่อาจจะต้อง rely on กลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับองค์กรนะครับในยามที่เกิดวิกฤตขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดเรายังมีรายได้จากกลุ่มฐานลูกค้ารายอื่นหรือธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องกัน ผมคิดว่าหลักสูตรนี้ของทางม.ราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ดีครับแล้วก็สิ่งที่ผมพยายามพูดกับทางคณาจารย์ที่เป็นคุณดูแลหลักสูตรนี้ก็คือว่าผมอยากให้หลักสูตรเนี่ยให้ความรู้กับผู้บริหารระดับสูงทั้งภาครัฐและภาคเอกชนว่า ธุรกิจโลจิสติกเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้เข้าประเทศได้หรือเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างความสามารถทางการแข่งขันความสามารถในการลดต้นทุนให้กับทุกๆองค์กร คนที่มาเรียนในหลักสูตรนี้จะได้รับความรู้ ทั้งทางด้านของ ทฤษฎีและภาคปฏิบัติและสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปสร้าง มูลค่าเพิ่มความสามารถทางการแข่งขันให้กับองค์กรของตัวเอง ได้อย่างแน่นอนครับ